ช่างสง่างามยามที่เธอก้าวเดิน สองมืออัญเชิญ ธงชัยพระอรหันต์
เมื่อวันเสาร์ที่ 9 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2567 ศูนย์ปฏิบัติธรรมวิหารแดง จังหวัดสระบุรี ได้จัดพิธีทอดกฐินสามัคคี สถาปนาแผ่นสิริฉัทนะรัศมี สร้างอาคาร 80 ปี หลวงพ่อธรรมชโย ในวันนั้นโครงการทอดกฐินสามัคคีทั่วไทย 30,000 วัด โดยคณะศิษยานุศิษย์บูชาธรรม 80 ปี หลวงพ่อธรรมชโย ได้นำกฐินสมทบมาทอดถวายณศูนย์ปฏิบัติธรรมวิหารแดง เพื่อร่วมสืบทอดอายุพระพุทธศาสนา และสืบสานประเพณีอันงดงามของชาวพุทธ บรรยากาศงานบุญครั้งนี้สาธุชนได้ร่วมกันปรบมือแสดงความยินดีและอนุโมทนา เมื่อคณะท่านประธานกฐินสามัคคี ได้อัญเชิญผ้าไตรบรมจักรพรรดิเข้าสู่ศูนย์กลางพิธีอย่างสง่างาม นำโดยกัลยาณมิตรทวี กัลยาณมิตรปราณี กัลยาณมิตรเพียรใจ กัลยาณมิตรดารุณี กัลยาณมิตรสิรินันท์ กัลยาณมิตรไมตรี กัลยาณมิตรโรจน์ โรจนะสินวิไล และครอบครัว พร้อมด้วยห้างทวีกิจซูเปอร์เซ็นเตอร์ทุกสาขา อีกทั้งยังได้รับความเมตตาจากพระมหาประภัสจิรวังโส ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย เป็นประธานสงฆ์ นำสาธุชนทุกท่านประกอบพิธีกรรม และนำทุกท่านปฏิบัติธรรมกลั่นใจให้ผ่องใสตามหลักวิชา เมื่อใจของทุกท่านผ่องใสดีแล้วจึงเริ่มประกอบพิธีทอดกฐินสามัคคี โดยเรียนเชิญกัลยาณมิตรดารุณีโรจนสินวิไลเป็นผู้แทนกล่าวคำอัญเชิญเทวดา และกัลยาณมิตรปราณีโรจนสินวิไลเป็นผู้แทนสาธุชนกล่าวคำถวายผ้ากฐินในภาคภาษาบาลี ส่วนกัลยาณมิตรทวีโรจนสินวิไลเป็นผู้แทนสาธุชนกล่าวคำถวายผ้ากฐินในภาคภาษาไทย จากนั้นคณะประธานกฐินสามัคคีได้น้อมถวายผ้ากฐินแด่พระมหาประภัสจิรวังโสท่านประธานสงฆ์ จากนั้นพระมหาประภัสจิรวังโสเป็นผู้แทนคณะสงฆ์กล่าวคำพเดียงสงฆ์ ทางด้านพระเทียนชัยปัญญารักโขกล่าวคำอปโลกกฐิน และภายในงานดังกล่าวในโครงการทอดกฐินสามัคคีทั่วไทย 30,000 วัด โดยคณะศิษยานุศิษย์บูชาธรรม 80 ปีหลวงพ่อธรรมชโย ได้นำกฐินสมทบมาทอดถวายณศูนย์ปฏิบัติธรรมวิหารแดง เพื่อเริ่มสืบทอดอายุพระพุทธศาสนา และสืบสานอริยประเพณีอันงดงามของชาวพุทธ อีกทั้งบริวารกฐินที่ได้น้อมถวายแด่คณะสงฆ์เป็นไปเพื่อการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา สถาปนาแผ่นสิริฉัทนรัศมี สร้างหลังคาอาคาร 80 ปีหลวงพ่อธัมมชโย ใช้เป็นสถานที่สร้างคนให้เป็นคนดีมีศีลธรรม สร้างพระให้เป็นพระแท้ เป็นเนื้อนาบุญให้แก่ญาติโยม เพื่อให้พระพุทธศาสนามีความเจริญรุ่งเรือง มีความยั่งยืนอยู่คู่ประเทศไทยไปตลอดตราบนิจนิรันดร์ งานบุญครั้งนี้กัลยาณมิตรเพียรใจและกัลยาณมิตรดารุณีโรจนศิวิไลประธานกฐินสามัคคี รู้สึกปลื้มปิติ และตั้งใจสั่งสมบุญอย่างเต็มที่ เพื่อน้อมถวายกตัญญูบูชาแด่หลวงพ่อธัมมชโย
สำหรับการทอดกฐินสามัคคีณศูนย์ปฏิบัติธรรมวิหารแดงแห่งนี้ ถือเป็นสถานที่ที่ครอบครัวของเราปลื้มเป็นพิเศษนะคะ เพราะว่าเป็น ศูนย์ที่ เราได้มีส่วน ตั้งแต่เริ่มต้นสร้างอาคารได้ยินชื่ออาคารแล้ว เราก็ปลื้มปิติแล้วก็ดีใจที่ได้มีส่วนตั้งแต่เริ่มต้น ตั้งแต่ ตอกเสาเข็ม แล้วก็ตามลำดับมาเรื่อยๆกระทั่งถึงวันนี้ วันนี้แค่รถแล่นเข้ามาในเขตของศูนย์ปฏิบัติธรรม เห็นหลังคาอาคาร เห็นอาคารที่สง่างามมากๆขนลุกนะคะ แล้วก็ น้ำตาแห่งความปลื้มปิติก็ ไหลนะคะ และตลอด ระยะเวลาที่ร่วมพิธีก็มีความรู้สึกปลื้มปิติ แล้วก็ ดีใจ ว่าเราโชคดีมีบุญที่ได้เอาบุญครั้งนี้อย่างเต็มที่น้อมถวายเป็นกตัญญูบูชาแด่หลวงพ่อ
เป็นการทอดกฐินสามัคคีที่ ทุกคนได้ทุ่มเท เสียสละแรงกายแรงใจกำลังทรัพย์กำลังสติปัญญาเพื่อที่จะ ทำอาคารหลังนี้ให้สำเร็จโดยเร็ว และเพื่อบูชาธรรมหลวงพ่อ ธัมมชโยผู้เป็นที่รักยิ่งของพวกเราทั้งหลาย ครอบครัวทวีกิจ ครอบครัวโรจนศิลวิไลวันนี้ นำโดยคุณพ่อทวีคุณแม่ปราณีและลูกหลานทุกคนนะคะ ดีใจปลื้มใจ อย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสมาเป็นประธานใหญ่ในวันนี้ และขอน้อมนำบุญนี้มาฝากพี่น้องทุกๆท่าน ลูกพระธรรมทั่วโลก นะคะให้ได้บุญไปด้วยกัน
กราบขอบพระคุณที่รับชม ถ้าถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อให้ทุกท่านสามารถรับชมคลิปข่าวของบุญ News ได้ในทุกช่องทาง และอัปเดตสถานการณ์ทางพระพุทธศาสนาจากทั่วทุกมุมโลกไปพร้อมๆกันกับบุญ News ค่ะ